เย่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 เฮ้เย่เย่สวัสดีครับผม di5trotion แล้ววันนี้ ปิดฉากกับเกมนี้สักทีไอเกมเฮี้ยเนี่ย <laughs> นะฮะ จะ ผมไม่ดูเฮ้ย กูเคยดูแล้ว นะครับ จะมาเคลียร์ด่านบอสกันนะครับบอสด่านสุดท้ายแล้ว โอเค เราจะมาเจอกับเหยาหมิง ไป เล่นไงวะไอ้เหี้ย โอ้สบายตัวเบลอเบล่า เยอะไฟ ยกที่หนึ่ง เฮ้ยหลบไม่ทัน เฮ้ยจะมาหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยชกแม่ง ไอ้ชกแม่งเหี้ยไอ้ เฮ้ยนี่ โธ่ เฮ้ยจังกูน็อก ไอ้สัตว์ เอ้ย หลบไม่ทันไอ้เหี้ย อ้าวชิบหายเอ้ย เอาแล้ว อ้าว เอ้า อ้าวกูจะผ่านไหมเนี่ยชีวิตเนี่ย ถุย นะ ต่อครับต่อยกที่สองยกที่สอง ไป ยกที่สองบ้าอะไร <laughs> ผมยังไม่พ้นรอบแรกเลยจะบ้าเลย ไอ้สัตว์ หลบไม่ทันอีกแล้ว หลบไหวไปไอ้สัตว์ ทำไมมึงทำไม อ้าวเงา ทำไมมึงทำไม แม่ ลวง เหี้ยตัวก็ใหญ่ชิบหายสู้แม่งไม่ได้หรือไง อ้าว เด้อ เด้อ เอ้าเหี้ย ลุกดิลุกดิเฮ้ย เอาจะ เอา เออทำไมมึงทำไม อ้าว หายน็อกอีกแล้วจะผ่านไหมเนี่ยเฮ้ย รอบที่3ครับ กับยกที่1 <laughs> มา เฮ้ยอ้าว เอ้า เอ้าเหี้ย เหี้ยเอ้ย เอ้า อุ้ยกูจะผ่านไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้า กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะไอ้สัส หลบไม่ได้ ปัง ทำไม มึงทำไมฮะ ไอ้เหี้ยมึงเก่งนักนะเก่ง โอ้โห เอ้ยมึงทำไม เอ้ยจะอ้าวเหี้ย เอาเอ้ย แย็บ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 ไอ้เหี้ยแย็บแย็บ เหี้ย โยกเนี่ยกระเพง นะฮะ เพิ่งล้มไปแค่ครั้งเดียวเองทุเรศชิบหายเลยเหี้ย หมดยก เฮ้ย โอ้โห <laughs> ดูนะ ยกที่สอง กูจะตายห่าแล้วนะไอ้เหี้ย จะพ้นไหมเนี่ย อ๋อเติมเลือดให้โอเค เอ้ยจะ โอ้ เฮ้ยจะน่าหลบไม่ทัน เอ้า เวนเอ้ย ลุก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  มา มา ไอ้เหี้ย อ้าว เอ้า โอ้ยเอ้ย หงุดหงิดเลยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า กูเกลียดท่ามึงไอ้สัส กูเกลียดท่ามึงไอ้เหี้ย ไอ้ ชิบหาย อืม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  ไอ้เร็วเลยยัง เอ้ยทำไมทำไมทำไมไอ้สัส กูใช้ท่าไม่ตายแล้วมึง นี่กูอยากคิวด้วยเฮ้ยจะ กูคือบัวขาว เฮ้ย ยังไม่ยอมเลย อ๋อ โอ้โหดู โอ้โหถังอีโอ้โหหลอดเลือดเคี้ยอะไร ลูกระเบิดโอ้โหอะไรวะนะ เคี้ยอะไรของมึงนักหนาเนี่ยเฮ็ด โอ้โห คนพ่อมึงนี่ เกมเคี้ยอะไรวะเนี่ย เออหมดยกพอดี โอ้โห นะ abobo หน้ากูเห็นกระดูกดำหมดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย เกลียดเกมมวย เกลียดเกมมวยไอสัตว์มึงรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอา เออทำไมมึงทำไม ชกแม่งไอ้เหี้ย เออทำไม่ตายเย้ โล แอมเป็ด เฮ้ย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  เอออ้าว เออทำไมมึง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 ทำไม ชกได้แค่นี้เองใช่ไหมไอ้ ซูชิหมิงไอ้เหี้ยไอ้ มึงขโมยเหรียญทองกูไอ้เหี้ย โอ้หลบไม่ทันกูหลบไม่ทันไอ้เหี้ยกูหลบไม่ทันมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ ลุกมาอีกดิลุกมาอีกดิ กูเล่นทำไม่ตายนี่ มัน จะมา ถ่ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยังไหวอีกเหรอโอ้ มัดเหล็กที่ขา ชิโต จะโหดไปไหนครับเนี่ย บูช โอ้โหเหี้ยมึงก็โหดเกิน ต่อยทีหัวหลุด เหี้ย อ้าวแพ้แม่งเลย เออ โอ้โหมึงจะปลิวไปไกลขนาดไหนเนี่ยเฮ้ย นั่น เอ้า เหลว อ่ะ โกแม่งเลย เหี้ยอะไรของมึงอีกเนี่ย อ้าว อ้าว ตายห่า <laughs> เอ้า เออโอ้โหเหี้ยจับแดก มีพ่นอีก เอ้า โอ้โหสัตว์โหดเกินไอ้เหี้ย โจ เอ้ยเย่ ช่วยชีวิตลูกชายได้แล้วโจ นี่จบแบบ happy ending ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม ชมตั้งแต่ part แรกจนถึงตอนจบโจ นะครับ แล้วก็ โอ้จบอย่าง happy ending จริงๆ โอ้ เหี้ย เกมแม่งส้นตีนว่ะ สรุปเลย สรุปว่าจับลูกชายไว้อันนั้นกูถูกแล้วเหี้ย โอ้ย สาดิทั้งพ่อทั้งลูก โอ้เกมเหี้ยมากโอ้โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันเกมใหม่เกมหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ